ประวัติเขามีประวัติบาดเจ็บเล่นฟุตบอลแล้วฟุตบอลกระแทกที่กระดูกหน้าอก แล้วก็ทำให้ผนังหน้าอกด้านหน้าเนี่ยมันกระเพื่อมผิดปกติ
ปีที่ผ่านมาชีวิต ทั้งคู่เปลี่ยนไปเยอะมากมีอะไรที่เราต้องขายไปบ้างครับ
ค่ะใช่ แม่ขายรถ มีมอเตอร์ไซค์ก็ต้องขาย มีรถยนต์ก็ขาย
ครับ
จากที่เราซื้อมันไว้เพื่อเป็นทรัพย์สิน ตอนนี้มันกลายเป็นภาระหนี้
คือปัญหาของเขาที่เราจะต้องรักษาเนี่ยสามเรื่องหลักๆ เรื่องแรกคือกระดูกหน้าอกที่มันละลายหายไปเนี่ย จะต้องซ่อมมัน ด้วยวิธีใดก็ตามนะอันที่สองที่ปัญหาที่เจอในตัวเขาด้วยเนี่ยคือการมีเลือดแล้วก็น้ำเหลืองออกในช่องอกปริมาณมาก ซึ่งมากจริงๆแค่นี้ มากที่สุดเท่าที่ชีวิตแพทย์ผมจะเคยเจอมานะฮะ
เคยถึงขั้นที่มันหนักแล้วเคยคิดแบบอยากจบชีวิตเลยพี่พูดตรงๆนะ ช่วงแรก อะไรคือตัวที่ตัดสินทำให้คุณไม่เป็นไรไปต่อดีกว่า แม่
แกร่งดังเช่นภูผาใหญ่และสูงเสียดฟ้าหนึ่งชีวิตคือธรรม
ทุกๆวันที่ผมตื่นขึ้นมา แค่ผมคิดว่าเรื่องราวของผม มันสามารถที่จะช่วยใครได้ ทุกๆวันที่ผมตระหนักว่าคุณค่าของชีวิต มีมากกว่าแค่การหายใจ แต่มันคือการมอบความหมายของลมหายใจให้แก่ผู้อื่น วันเกิดของเรามีอยู่สองวัน หนึ่งคือวันเกิดจริงๆ สอง คือวันที่เกิดมาแล้ว รู้ว่า เราเกิดมาเพื่ออะไร
ความจริงจากฟ้า คิดไว้ให้โลกสวยงามแต่ส่วนภูผาที่โดนกัดกร่อนมันยังสั่งและสอนให้มีชีวิตยอมรับกับความผันแปร หากเคยแพ้และต้องเจ็บปวดมีรอยความผิดหวังและคราบน้ำตา